แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการคุยกันไปแล้วก็นั่งรอตัวคู่เลยเนาะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดการกดใจหรือว่ากดไลค์ของตัวโพสต์หรือภาพใน IG ของเรากันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมได้มาดูแล้วก็เข้ามาทำการตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยอ่ะก็ก่อนอื่นเลยท่านผู้ชมได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ Smm-hana .com กันเนาะแล้วทิ้งลิงก์ตัวเว็บไซต์ไว้ให้ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะกดเข้ามาใช้งานและเข้ามาทำการตามกันได้เลยอ่ะแล้วหากได้เข้ามากันอยู่แล้วที่ในตรงเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อแล้วก็สมัครสมาชิกสำหรับใครที่อาจจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านล่างนี้กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็พอได้เข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างการสมัครสมาชิกเขาจะมีหน้าต่างที่มาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาสมัครสมาชิกกันได้และแถมหน้าต่างการสมัครสมาชิกยังสามารถที่จะเพิ่มช่องทางในการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail กันได้ด้วยหากว่าเราสะดวกอะไรยังไงก็เข้ามาและสมัครกันได้หรือว่าหากใครที่ได้เข้ามากันอยู่แล้วที่ในตัวเว็บไซต์อาจจะมีสมาชิกกันอยู่แล้วสามารถที่จะกดย้อนกลับมาแล้วก็ลงชื่อใช้งานผ่านบัญชีที่เคยได้สมัครกันไปได้เลย อ่ะและก็ก่อนอื่นเลยให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ Smm-hana .com กันเนาะที่ในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาก็จะเป็นอย่างนี้กันเลยจะมีหมวดหมู่และก็บริการให้กับเราได้สามารถที่จะมาเลือกใช้งานและเข้ามาทำการตามกันได้และแถมในหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ยังจะมีช่องทางในไม่ใช่มีช่องทางเนาะยังจะมียอดเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ให้กับเราได้สามารถได้ดูหรือว่าเช็คกันเอาไว้เพื่อได้เป็นยอดเงินที่นำมาใช้งานเดี๋ยวทำการในส่วนต่างๆตรงด้านนี้กันได้ด้วยเนาะหรือว่าถ้าหากมีใครได้เข้ามาใช้งานเราอาจจะไม่มียอดเงินเพราะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกหรือใครที่เคยเข้ามาใช้งานแต่ยอดเงินตรงด้านนี้ก็อาจจะหมดกันไปก่อนจะมาใช้งานทำการอะไรเนาะก็ให้ได้ผู้ชมได้กดคลิกเข้ามาที่ตรงหน้านี้กันไปก่อนได้เลยที่หน้าต่างของการเติมเงิน อ่ะได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของการเติมเงินที่ตรงหน้านี้เขาจะเป็นหน้าต่างเข้ามาแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาเติมเงินกันได้และแถมในหน้าต่างตรงส่วนด้านนี้ก็ยังจะให้เราได้เลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยหากได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าช่องทาง กดคลิกเข้าไปเนาะเขาก็ได้มีช่องทางเข้าไปอยู่ที่3ช่องทางให้กับเราสามารถที่ได้กดคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกช่องทางกันได้แล้วก็ทำการเติมเงินกันได้แบบง่ายๆตามที่เราสะดวกใน3ช่องทางนี้กันได้เลยหรือหากใครที่เติมเงินไปแล้วหรือว่ามียอดเงินกันอยู่แล้วก็จะได้สามารถที่จะกดย้อนกลับมาที่ส่วนสั่งแรกของเว็บไซต์กันไปก่อนได้เลย อ่ะแล้วก็ได้กดย้อนกลับมากันได้แล้วที่ในส่วนหน้าต่างแรกของตัวเว็บไซต์หน้าต่างตรงด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างที่มาเป็นแบบนี้กับเราสามารถที่จะมาเติมเงินกันได้และแถมในหน้าต่างตรงส่วนนี้ยังสามารถที่จะเลือกช่องทางสำหรับในการเติมในการใช้งานกันได้แล้วก็เพียงแค่เราได้กดคลิกเข้าไปที่คำว่าหมวดหมู่พอเราได้มากดเลือกที่หมวดหมู่กันแล้วเราต้องการจะทำการอะไรก็คือการเพิ่มยอดไปสู่ของไลค์ IG เราเนาะก็เราเลื่อนหาดูกันเลยเขาที่อยู่แถวๆนี้ก็เลื่อนกดดูเนาะ อ่ะก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วขอเลือกอันนี้กันไปเลยเราไปทำประชุมเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่ทีนี้ก็มาเลือกกันต่อที่ตัวบริการบริการเขาได้ขึ้นมาประมาณนี้เราจะขอเลือกเป็นอันแรกกันเลยแล้วกันเนาะให้กดกันไป อ่ะพอได้ประชุมเลือกกันได้แล้วที่ในตัวหมวดหมู่แล้วก็บริการทีนี้ให้ท่านผู้ชมได้กดคลิกได้กดกลับมาที่ในส่วนโพสต์ IG ท่านผู้ชมนะเพื่อมาการเขาล็อกลิงก์ อ่ะแล้วก็พอได้ลิงก์โพสต์ IG ท่านผู้ชมกลับมาได้แล้วทีนี้ให้ลิงก์มาวางแล้วพอได้วางลิงก์กันได้อะไรแบบนี้ทีนี้ก็ให้มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มกันไปแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนทีนี้ก็ให้มากดสั่งซื้อที่ตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปได้แล้วแบบนี้นะคะสั่งซื้อเขาก็จะเป็นระบบขึ้นมาแจ้งบอกแบบนี้เนาะให้กับเราได้ดูกันได้และแถมนะคะสั่งซื้อยังสามารถที่จะให้เช็คดูในส่วนของตัวออเดอร์กันได้ด้วยหากว่าท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้าไปที่ตรงด้านนี้ที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อ อ่ะแค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่หน้าต่างของประวัติการสั่งซื้อที่หน้าต่างของส่วนด้านนี้ก็จะมีหน้าต่างขึ้นมาเป็นแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการดูในส่วนตัวออเดอร์กันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดคลิกเข้ามากันแล้วเขาจะมีสถานะขึ้นมาเป็นการแจ้งบอกในตัวด้านออเดอร์เรานะว่ากำลังดำเนินการอยู่หรือเปล่าหรือว่าเราดำเนินการหรือว่าเป็นยังไงก็สามารถที่จะเข้ามาเช็คดูกันได้เนาะอ่ะและสำหรับใครที่เข้ามาเช็คดูกันแล้วในตัวออเดอร์ตรงด้านนี้อาจจะขึ้นมาเป็นการยกเลิกหรือว่ามีปัญหาข้องหรือว่าไม่ทันได้เข้ามาเช็คในตัวออเดอร์แล้วอาจจะเกิดมีปัญหาเกิดขัดข้องในด้านการใช้งานท่านผู้ชมก็จะสามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงส่วนด้านนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋วในตัวด้านนี้ของเว็บไซต์แค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วที่ในส่วนด้านนี้ของตัวเว็บไซต์เขาจะเป็นหน้าต่างเข้ามาแบบนี้ให้กับเราได้สามารถที่จะให้เข้ามาเพื่อมาทำการแก้และให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้ว่าถ้าหากว่าเกิดมีปัญหาและเกิดข้องได้ยังไงหรือใช้เข้ามาใช้งานแล้วเกิดปัญหาก็สามารถที่ให้กดเข้ามาที่ส่วนตรงด้านนี้ของตัวเว็บไซต์กันได้เพื่อมาทำการแก้และให้มาติดต่อสอบถามปัญหาแอดมินกันได้เนาะหรือว่าถ้าหากได้เข้ามาใช้งานกันอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาและเกิดข้องได้ยังไงหรือได้เข้ามาใช้งานกันแล้วรู้สึกสนใจอยากที่จะลองแนะนำให้กับเพื่อนเรารู้จักให้เขาได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาใช้งานในส่วนตัวเว็บไซต์ตามดูว่ายังไง ก็ลองกดเข้ามาที่ในตรงส่วนด้านนี้กันได้ที่คำว่าแนะนำเพื่อน อ่ะหากท่านผู้ชมได้กดคลิกเข้ามากันอยู่แล้วที่หน้าต่างของการแนะนำเพื่อนที่ตรงส่วนด้านนี้เขาจะเป็นหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้กับท่านผู้ชมได้สามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาทำการแนะนำให้กับเพื่อนๆเราคนรู้จักของท่านผู้ชมกันได้แบบง่ายๆแค่ได้กดคลิกเข้ามากันได้แล้วทีนี้ก็มาทำการคัดลอกลิงก์ที่ตรงด้านนี้ไปส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักของท่านผู้ชมจากการเพื่อนเราคนรู้จักของท่านผู้ชมเขาได้กดเข้ามาในลิงก์เท่านี้ง่ายๆใช้เป็นการแนะนำกันแล้วเนาะแต่หากได้เข้ามาใช้งานกันแล้วอาจจะอยากดูยอดกันก่อนมากกว่ายอดเขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไงท่านผู้ชม ก็สามารถที่ให้กดเข้ามาที่จะส่งตัวโพสต์ไอจีกันได้ว่าตอนนี้ยอดไลค์เขาได้ขึ้นมาแล้วหรือยังเนาะ อ่ะก็ของเดิมตรงหน้านี้ของเราก็จะมีอยู่ที่10เราก็ลองกลับมาที่หน้าจอเช็คดูกันได้นะว่าเขาได้ขึ้นมาให้กับเราแล้วหรือยังหรือว่าจะเป็นยังไง แล้วก็นี่เลยเนาะหลังจากที่เราทำการซื้อกันไปนะคะน้องเราตัวคู่เลยเนาะอ่ะเมื่อกี้ที่เราได้สั่งซื้อกันไปก็100แล้วเนาะก็ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น99กันแล้วก็จากเมื่อกี้ของเดิมก็มีอยู่ที่10กันเลยแล้วเราสั่งซื้อกันไป100ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเป็น99กันแล้ว ก็ผ่านเลยไม่เท่าไหร่เดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นมาให้กับเราจนครบแล้วเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะหลังจากที่เราได้สั่งซื้อกันไปแล้วก็นั่งมาสักครู่ยอดไลค์ก็เพิ่มขึ้นมาจะเสร็จประมาณนี้เลยแต่เป็นขั้นตอนในการทำก็ไม่ได้ยากเลยด้วย เพราะว่ามีใครได้เข้ามาดูกันแล้วเกิดสนใจที่ยังไม่ทันได้เข้ามาทำตาม ก็สามารถที่จะกดเข้ามาในลิงก์ที่เว็บไซต์ที่ได้แปะไว้ให้เพื่อสามารถที่จะมาใช้งานกันได้เนาะหรือหากได้เคยมาใช้งานกันอยู่แล้วแล้วเกิดมีปัญหาก็สามารถที่จะไปแจ้งหรือติดต่อสอบถามปัญหาแก้แอดมินกันได้ในส่วนของตัวที่ได้แนะนำกันไป แล้วก็สำหรับในคลิปวิดีโอในตัวนั้นนี้ตัวเว็บไซต์วันนี้ก็ไม่จะพูดมากแล้วด้วยเนาะเพราะยอดไลค์กันเพิ่มขึ้นมาจนใกล้ได้เสร็จแล้ว หากว่าวันนี้มีการพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดเร็วเกินไปหรือว่าลิ้นพันช่วงไหนก็ต้องขออภัยผู้ชมกันด้วยเนาะแต่ถ้าหากท่านผู้ชมคนใดที่ดูกันแล้วเข้าใจสำหรับในคลิปวิดีโอของวันนี้ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ